สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dive in the Past นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมผจญภัยโลกใต้ท้องทะเลนั่นเองนะครับนะก็จะเป็นภารกิจการสำรวจว่าใต้ท้องทะเลมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือว่ามีภารกิจอะไรบ้างนั่นเองนะครับนะโอเคเนาะก่อนจะไปเริ่มเกมนะครับตอนแรกมันจะมีภาษาอังกฤษให้เราเลือกอยู่ด้านขวานะครับด้านซ้ายก็น่าจะเป็นอิตาลีเนาะในส่วนของภาษาตอนเริ่มเกมนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศ cutscene ตอนที่เริ่มนะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับการวางแผนนะในช่วงแรกๆนะครับ คือมันเป็น cutscene เฉยๆนะ ตอนเราเล่นจริงๆ เราจะได้ลงไปสำรวจโลกใต้ท้องทะเลจริงๆนะครับ เป็นผจญภัยบวกกับ puzzle นั่นเองนะครับนะ ก็จริงๆมันจะกึ่งๆ ระหว่างแนว simulator ด้วยนะครับ การจำลองเป็นนักประดาน้ำอะไรประมาณนี้นะ ใครที่ไม่ค่อยชื่นชอบเกี่ยวกับอะไรล่ะโลกใต้ท้องทะเลหรือว่ากลัวอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยชอบสไตล์นี้สักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากของเรานะที่เราใส่ในการประดาน้ำเนาะดูดิ ดูดีดูดีดีโดนดูดเข้าไปเปล่าหนังสือเนี่ย อะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ตัดฉากนะครับ เดี๋ยวมันจะมีพวกภารกิจต่างๆ ให้เราทำนะครับ เนี่ยครับ เห็นปะขึ้นมาแล้วนะHow do you know my name นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เป๊ะภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นนะครับ พออ่านได้เรียกว่า 1% ดีกว่านะครับ ในส่วนของเรื่องราวตรงนี้ใครเก่งภาษาอังกฤษตรงนี้ก็ลองอ่านกันดู ทีนี้นะครับเราจะเริ่มทำการสำรวจจริงๆแล้วนะครับ สตาร์ตตัวเกมไปเลยนะครับ มันก็จะมีภารกิจตามเกาะต่างๆนะครับ แต่ช่วงแรกผมไปดู tutorial ก่อนแล้วกันนะครับ เราจะได้แบบเล่นกันเป็นนะครับ ตอนที่ระบบฝึกสอนหรืออะไรแบบนี้นะครับ ไม่งั้นแบบลองไปเล่นจริงๆแล้วผมว่ามันค่อนข้างมั่วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู tutorial การฝึกสอนจากระบบเกมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ อันนี้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ มีปุ่มบังคับเนาะ อันนี้เรือนะครับ เขาบอกแน่นอนนะครับคือเรือ โอเค อันนี้ปุ่มบังคับขึ้นขึ้นลงลงนะ อันนี้ก็จะเป็น ผมไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับการหันจอที่มันเป็นแบบ D-pad แบบนี้นะครับนะ อันนี้ไม่ชอบส่วนตัว แล้วก็ปุ่มด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นการแบบดำขึ้นดำลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกี่ยวกับทิศทางเนาะ เดี๋ยวเราสามารถกดจบในส่วนนี้ได้เลยใช่ไหมโอเค ดำลงไปครับ ตามอันนี้ลงไปก่อน Open Map อ่าฮะ อ๋อตอนอยู่ข้างบนอ่ะมันไม่ได้เป็นแมปแบบนี้นะครับคือภารกิจของเราอ่ะต้อง ลงไปสำรวจหาเรือตัวนี้ให้เจอ นะครับโอเค ลงไป โอ้ <laughs> ใครที่กลัวความมืดหรืออะไรแบบนี้นะครับผมว่ามันก็นะ รู้สึกอึดอัดในการเล่นเกมเกี่ยวกับดำน้ำอะไรแบบนี้นะครับหนุนเห็นไกลๆเนาะเรามาถูกทางแล้วนะครับเป้าหมายเราคือเรือลำนี้ ภารกิจเราอยู่ข้างหน้าเลยท่านผู้ชมอยู่ข้างหน้าเลย นั่นไงนั่นไงนั่นไงเรือที่เราตามหานะ คือภารกิจอันนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับในช่วง tutorial นะครับในการฝึกสอนเขาก็แค่สอนเราดำน้ำนั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปที่เรือนะ โอเค ทีนี้เราก็กดสแกนนะครับติด ตั้งในส่วนของระบบสแกนเนาะ โอเค เดี๋ยวก่อน ติดแบบนี้ได้ไหม หรือไม่ได้ อ๋อต้องวางบนพื้นเนาะ คือประมาณว่าสแกนนะครับว่ามีเรือหรือว่าเรือที่เราจะเก็บกู้นะครับอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับนะก็ทำการสแกนเรียบร้อยก็น่าจะจบภารกิจใน ช่วง tutorial แล้วนะครับคิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะในส่วนของภารกิจ อ่ะเรามาที่เรือกัน เป็นสีทองอลามเลยนะพอสแกนเสร็จเรียบร้อย แผนที่ โอเค เดี๋ยวเราว่ายวนสักรอบนึงนะครับ หยิบตัวนี้ก่อนหูฟัง โอเค จบละแค่นี้นะภารกิจหนึ่งนะครับอันนี้มันเป็นช่วงฝึกสอน <laughs> อาจจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะผู้ชมดูดิ ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นจริงเนาะก็ตัวนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ว่าเรือได้ทำการหายไปตรงนี้ แล้วเราต้องไปตามหาเรือเป็นเรือเก่าแก่หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับโอเค เพเลย ทำการสแกนนะครับอันนี้จะเป็นอีกภารกิจหนึ่งนะครับ แบบเดิมเลยนะครับก็คือภารกิจเราต้องลงไปข้างล่างเนาะ จริงๆเราจะกดไอตัวไอเนี่ยให้มันทิ้งดิ่งลงไปก็ได้หรือว่าเราใช้ตัวบังคับ D-pad ด้านซ้ายก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบแผนที่แบบขนาดใหญ่เลยนะผู้ชม มันเป็นซากอารยธรรมอะไรบางอย่างนะที่อยู่ข้างล่างเนี่ย เราก็ไม่รู้อะ ซากเรือลำใหญ่แน่เลย เนี่ยกดให้มันลงมาเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆลงมาเนาะลงจนมาถึงพื้นแล้วเดี๋ยวเราค่อย ทำการเดินเนาะ แหมไอ้แค่สายไฟนี่เราก็ น่ากลัวแท้ๆนะครับ ก็ว่ายน้ำไป คือข้างล่างเนี่ยมันค่อนข้างมืดนะมันไม่ค่อยมีไฟเลยมันไม่ใช่ไม่ค่อยมีไฟมันไม่มีไฟเลยดีกว่า เราว่ายจะไปถึงไอ้ตัวที่เราตามหาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะว่ายมา โอเค อันนี้จะเป็นสถานที่ ที่เราตามหานะครับ เดี๋ยวเราจะวางในส่วนของสแกนเนอร์ คือมันเป็นที่สำรวจอะเรามีหน้าที่แค่แบบเหมือนประมาณว่าถ้าเจอจุดหมายที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็วางสแกนเนอร์ในจุดที่มันควรจะอยู่นะ แล้วก็สแกนนะครับ แต่อันนี้น่าจะต้องวางหลายตัวนะ <laughs> ไม่ต้องวางหลายตัวขนาดนั้นเลยเหรอ ให้มันต่อกัน โอเค เนี่ย แล้วสแกนเนอร์ผมมีกี่ตัวไว้เนี่ย เดี๋ยวขึ้นกัน โอ้โห ถ้าให้วางคุม ทั้งอันนี้คือแบบเยอะมากนะ จริงเราวางข้างในก็ได้เนาะ ผมค่อยๆวางนะครับ แล้วผมก็วางได้แย่มากท่านผู้ชมอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ คือวางประมาณ 4 จุดใช่ไหม แล้วมันก็สามารถครอบคลุมทั้งเรือได้เลยเหรอ <laughs> ว้าว อันนี้คือเรือที่แบบเป็นซากปรักหักพังเนาะ โอ้โห ถือว่าทำได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ตัวนี้ ดูดิ เห็นป่ะ นี่ครับ โอเคครับผม ก็ตอนนี้เรือก็เป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วนะครับนะ แล้วทีนี้นะครับ เขามีคำสั่งให้เราไปหา น่าจะเป็นแป้นพิมพ์นะครับ ในการจบภารกิจเนาะ คือก่อนหน้านี้เราต้องแบบค้นหาหูฟังใช่ไหมครับ แล้วเราถึงจะจบภารกิจได้ อันนี้เรามาดูกันว่า <coughs> มีหรือเปล่า คืออันไหนที่มันสามารถ นี่ครับ แป้นพิมพ์ เจอละ คือก็แค่ค้นมาหาแป้นพิมพ์เนาะ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีหูฟังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในการจบภารกิจเนาะ คือพอเวลาเราสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมายลิ้นพันกันนะ ขออภัยด้วยนะครับ เวลาที่เราสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องหา สิ่งของต่อไปนะครับ ที่เขาจะบอกเรานั่นเองนะครับนะ อันนี้ก็ UK เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ จะมีให้ตั้งชื่อด้วยนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ ตัวเกมแนวสำรวจนะครับ แล้วก็แนวเกี่ยวกับพวกผจญภัยนะครับ สำรวจพิกในส่วนของ puzzle ต่างๆนะครับ มีเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเรือ หรือว่าการดำน้ำอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองดูเกมนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ